You are my cinema, a Hollywood treasure. Love you just the way you are, my cinema, my cinema.
Get up, get down, down. My D J gonna break it down. Get up, get down, down. My D J gonna break it down. Get up, get down, down. My D J gonna break it down.
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปัญจพล ลิมป์วัฒนชัย เลขที่ สี่สิบเก้า ม สองทับสอง นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรแกรมการดูหนังฟังเพลง มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ โปรแกรมตัวแรกนะครับ มีชื่อว่า MPC-HC โดยโปรแกรมตัวนี้นะครับ เป็นโปรแกรมดูหนังฟังเพลง ที่มีขนาดไฟล์เล็กมากๆ แถมการทำงานของโปรแกรมดูหนังฟังเพลงตัวนี้ สามารถเล่นได้ในรูปแบบของ ดี วี ดี ซึ่งมันจะเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นโรงหนังแบบ Home Cinema เลยทีเดียว และที่สำคัญโปรแกรมตัวนี้โหลดฟรีอีกด้วยนะครับ และโปรแกรมตัวต่อไป มีชื่อว่า VLC Media Player โดยโปรแกรมตัวนี้นะครับ สามารถดูหนังแบบ เอช ดี ได้ครับ และยังสามารถใช้งานได้กับบนเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกๆแพลตฟอร์ม และยังเป็นโปรแกรมที่มีขนาดไฟล์เล็ก และโหลดฟรีได้ด้วยครับ หาโหลดกันได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ โปรแกรมตัวนี้มีชื่อว่า CyberLink PowerDVD หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ PowerDVD โปรแกรมนี้ถือได้ว่าเป็นโปรแกรมการดูหนังฟังเพลง ที่มีอายุยาวนานที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่โปรแกรมนี้ก็ใช่ว่าจะกระจอกนะครับ เพราะโปรแกรมตัวนี้สามารถดูภาพคมชัด เสียงสมจริงที่สุด และยังมีระบบเสียงคมชัดแบบ เอช ดี กับหนัง เอช ดี สร้างความสมจริงเร้าใจมากที่สุด และที่สำคัญโปรแกรมนี้สามารถใช้งานได้บน Windows แปด และ Windows แปดจุดหนึ่ง ได้อย่างเต็มรูปแบบอีกด้วยครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Get up, get down, down. My D J gonna break it down. Get up, get down, down. My D J gonna break it down. Get up, get down, down.